มาค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่รอวันฟูประจำเดือนมิถุนา 2567 เอาแต่วันฟู เอาแต่มื้อแหกเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเด้นี่นะพี่น้อง ก่อนสิไปฟัง ยายทอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องยายทอนให้แหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดือนเมษาก็บอกแล้วเนาะ เดือนพฤษภาก็บอกแล้ว บัดนี้เหลืออยู่เดือนมิถุนา สำหรับผู้ใดเฮ็ดนาหล้า ถือว่าหล้าแล้วเด้นี่ บ้านยายทอนพี่น้อง ยายทอนเอาไปตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วค่ะ ให้ถือเอามื้อที่เฮา มื้อแหกนะแหม มื้อแหกเฮ็ดนามื้อแรกหั้นนะ ให้ตรงกับวันฟูค่ะพี่น้อง ผลผลิตเฮาก็สิได้หลาย ได้ข้าวหลายสมองหล่อนนะ เว้าแต่หม่องหล่อนนะ วันฟูประจำเดือนมิถุนา 2567 มีอยู่สี่มื้อพี่น้อง มีวันที่ 5 วันที่ 13 วันที่ 20 และวันที่ 27 เด้อพี่น้องเด้อ เดือนมิถุนามีอยู่สี่มื้อ เบิ่งคลิปยายทอนละเอาไปจดใส่สมุดไว้ ให้เจ้าเลือกเอาในสี่มื้อนี่ สะดวกมื้อใด เอาฤกษ์ในสี่มื้อนี่พี่น้อง ไปเฮ็ดมื้อแหกนา มื้อแหกไฮ่แหกนา ผู้ใดสิหว่านข้าวก็เลือกเอาไปเลยเลยพี่น้อง ในสี่มื้อนี่ เอาตามที่เจ้าสะดวกเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อก็ปัดผ่านบ่เป็นหยัง แต่ว่ายายทอนเชื่อ ยายทอนเฮ็ด ยายทอนเชื่อ แล้วยายทอนก็ได้ข้าวหลายทุกๆปีตามที่ยายทอนเฮ็ดไฮ่ใส่นาเนาะ เฮ็ดให้เลือกมื้อให้ถืกวันฟู มื้อต่อๆไปเจ้าสิเอามื้อใดก็ได้บาดที่นี่เนาะพี่น้อง เอาก็จะมีวันที่ 5 13 20 แล้วก็วันที่ 27 ค่ะพี่น้อง เอาให้เฮงๆ หมานๆ ปังๆ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ